สวัสดียามเที่ยงเที่ยงบ่ายๆครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่สวนฝรั่งครับ อันนี้ว่างงานพักยกครับ ครับโอ้โหต้นไม้เหี่ยวแห้งมาแล้วครับพอดีมาทำระบบน้ำยังไม่เสร็จสักทีครับ โอ้ส้มโอผม จะรอดไหมเนี่ย สองต้นส้มโอไม่ค่อยแข็งแรงครับ เป็นพวกฝรั่งไม่ได้ฝรั่งไม่ค่อยเป็นไร นี่ครับระบบน้ำเอลเว เอลเวไอ้ที่น้ำใส่น้ำไอ้ถังน้ำผมมาทำครับโอ้โคตรแรงเมื่อเช้านี้ผมปั๊มน้ำแรงมากๆเลยครับ มันเป็นแรงกดครับน้ำน้ำมันจะมาถึงขนาดนี้นะครับเลยครับน้ำข้างบนนี้ก็จะเป็นลมครับ แต่นี้ไอ้ลมเนี่ยมันดันดันดันออกไม่ได้มันก็จะกดน้ำเพิ่มความแรงของน้ำครับ เดี๋ยวต้องหาถังแบบนี้มาทำอีกจักสองสามลูกครับ แรงมากๆครับสปริงเกอร์นี่หมุน แทบจะหลุดเลยครับ ถ้าพาไปดู ปั๊มครับวานนี้ไปเอาปั๊มที่สวนที่บ้านมาใส่ กระโดดขึ้นกระโดดลงอยู่ในอ่างนะครับ พอเวลา ขี้ดินมันตันเด็กเศษอะไรมันตันมันก็ น้ำไม่ขึ้นครับ นี่ครับ เอล วี อีกตัวหนึ่งครับ นี่เป็นสามทาง ทีนี้ผมจะใส่แค่ตัวใส่เยอะๆมันจะเป็นลมลมดันครับ อันนี้ถังเอาไว้ใส่พวก ไอยาพวกอะไรบำรุงอาหาร แต่ส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้ครับจะใช้ตัวนี้ครับ วิ่งตรงมา ไอ้ตัวนี้ก็ไว้เปิดน้ำใส่แล้วไว้ไว้ใส่พวกฮอร์โมนฮอร์โมนพวกอะไรเร่งดอกเร่ง ใบครับ นี่ครับอาหารมื้อเที่ยงครับ วันนี้ต้องไปผัดเผ็ดกินสักหน่อยแล้วครับได้สองตัวครับ นี่ครับ สูบน้ำซะแห้งเลยวันนี้ ท่อนี้ผมใส่สี่ชั้นครับ นี่ครับ ตอนแรกว่าจะถมนะครับเลยไปมามันไม่มีน้ำรดครับใช้น้ำประปาไหลก็เปลืองค่าน้ำครับ แต่ก่อนมันมันมีท่อท่อมาจากลำลำปลาลูกครับตอนนี้เขาถมตันไม่มีน้ำครับรอแต่น้ำฝนอย่างเดียวครับ เนี่ยผมไม่ได้ขุดมาหลายปี ตื้นนะครับวันนี้ต้องโกยขึ้นไปถึงก็ครึ่งครึ่งบ่อก็พอแล้วครับ เอากิ่งมงกิ่งไม้ขึ้นกับคืนครับตอนแรกเอาลงหมดแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวกันครับเดี๋ยวต้องมาทำต่อครับโอเคครับผมสวัสดีครับ